เมื่อน้องฉันขี้แตกแบบไม่สบายแต่จะเป็นยังไงไปดูกันเลยนี่ค่ะห้องน้ำพี่ไม่เห็นหรอกนะเปิดประตูแค่ไป ดีจังเลย ฮะ ปวดฉี่จังเลยเดี๋ยวจะเข้าห้องน้ำฮะใครเข้าห้องน้ำอยู่ ก็เข้าห้องน้ำอยู่นะ ไม่รู้ว่าแม่หายไปไหนแล้วไม่รู้เราลืมเอาแม่มา อ่านไม่ไหวแล้วนะ น้องคิวอย่ามายุ่งกับหนูได้ไหม ไม่ไหวแล้วไปฉี่ตรงไหน แม่ไม่เห็น เฮ้เฮ้เฮ้ เอ๊ะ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  ไปฉี่ตรงห้องน้ำดีกว่าขอห้องน้ำ เอ๊ะเฮ้เฮ้
เฮ้ย อร่อยไหม
ยังไม่เสร็จเลยยังรอขี้อีกนานอ่ะ เราก็จะออกจากห้องน้ำเลย เอ้ยยังไม่เสร็จดีอ่ะ ยังไม่เสร็จเลย น้องขี้ยังไม่อยู่เลยนะบอลเดี๋ยวค่อยไล่ส้วม ฮะหนูยังไม่ได้ดูขี้เลยนี่นะ เมื่อลูกขี้เสร็จตอนเที่ยงคืนลูกเกิด กี่มื้อเฮ้ยเที่ยงคืนแล้วเที่ยงขยะกดชักโครกอดเลยอ่ะออกจากห้องน้ำ พรุ่งนี้ฉันยังไม่ได้นอนอ่ะเดี๋ยวไปนอนก่อนดีกว่านอนข้างล่าง รีบนอนดีกว่า เช้าวันต่อมา ตื่นดีกว่ารีบขึ้นไปฉี่ดีกว่าแต่พับผ้าก่อนนะนี่ก็พับผ้าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็รีบเปิดไปในนี้เลยค่ะ แล้วก็เอาตัวนี้ใส่ลงไป ส่วนคนนี้ก็ต้อง เอาหมอนเก็บ ไปรีบขึ้นไปอาบน้ำ ขอเข้าห้องน้ำจ้า เฮ้ยมันฉลาดจริงๆ เสร็จแล้วขอเข้าออกจากห้องน้ำ
เนี่ย
โอ้ โห เดี๋ยวหนูจะออกจากห้องน้ำก่อนนะคะ ฉันนั่งเก้าอี้ที่แม่ซื้อ ให้ดีกว่า แม่ตื่นแล้วมั้ง เกิดดิตื่นสักทีเดี๋ยวไปก่อนดีกว่า โอ้ยแม่นอน โอ้ยขี้อีกแล้ว วันขี้ไม่หยุดเลยหนูเปิดนี่เปิดส้วมแล้วก็นั่งปิดประตู อยู่นี่ไง ฉันเข้าน้ำเอาน้องเข้าอีกแล้วดูสิเฮ้ยน้องเข้าอีกแล้ว โอ้ยเอาตุ๊กตาโยนให้น้อง โม มาเที่ยงคืนน้องขี้เสร็จตอนเที่ยงคืนไงเที่ยงคืนแล้วเหรอ รีบไปนอนดีกว่าไม่ทันแล้วเปิด ห้องกะ นั่นเลย รีบนอนดีกว่า ผมผ้าผมให้พี่ก่อนนะส่วนน้องก็ใช้กระดาษ เช้าวันต่อมาพี่กุ้ยปวดขี้อีกแล้วพี่ยังไม่ตื่น แต่เรารีบเข้าห้องส้วม แล้วก็อื้อไปอื้อ ปวดอื้อปวดขี้ ส่วนพี่ตื่นมาแล้ว โอ๊ยทำไมน้องขี้อีกแล้วได้ยินปุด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 อะ ลืมน้องเดี๋ยวไปถามแม่ก่อนนะเพราะแม่บอกน้องวี่ทุกวันเดี๋ยวน้องขี้เสร็จตอนเที่ยงคืนแล้วคุณแม่ค่ะอะไรจ๊ะทำไมน้องถึงขี้น้องขี้เสร็จถึงเที่ยงคืนเลยอ๋อน้อง อ๋อก็น้องขี้ยังไม่หยุดเขาเลยขออึแป๊บ เดี๋ยวที่ก่อนนะคะ จ้าค่ะ อดเข้าห้องน้ำเลย อดเข้าห้องน้ำเลย เป็นยังไงคะสนุกไหม อย่าลืมมาบอก กันด้วยนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวิดีโอกันค่ะเดี๋ยวไปกันเลยค่ะบ๊ายบาย